สวัสดีครับผม อ่า วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ก็คือ สงสัยกันไหมครับว่าทำไม Jellopy เขารับแพงจัง เออ อันหนึ่งร้อยสิบร้อยสิบสนี ถ้าเขาขายขายเท่าไหร่ ขายร้อยเก้าเก้าครับผม Jellopy หนึ่งอันร้อยเก้าเก้า ทั้งทั้งที่ Jellopy นะครับผมขายนะขายกับ เอ็น พี ซี ขายได้ราคาอันละสองเซนีนะครับผม อ่า อันละสองเซนีแต่ทำไมเขารับ แพงจังเลยทำไมเขารับถึงตั้งหนึ่งร้อยสิบเซนีนะครับผม อ่า วันนี้ก็ คลิปนี้ก็มีคำตอบนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Jellopy เขาเอาไปทำอะไรนะครับผม อ่า อันดับแรกนะครับผม ให้เราเตรียม Jellopy หนึ่งร้อยอันนะครับผม ต่อ ต่อนะ Jellopy หนึ่งร้อยอันต่อหนึ่งตัวละคร อ่า คือหนึ่งตัวละครเนี่ยสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม คือเราจะสร้างสร้างอีกตัวมาทำก็ได้ แต่ต้องการ Jellopy หนึ่งร้อยอันนะครับผม ใช้แล้วหายไปนะครับผม ตัวละครสามารถใช้ได้ครั้งเดียว อ่า อย่างผมเนี่ยไม่เคยใช้เนี่ย ก็จะใช้ครั้งเดียวก็มี Jellopy หนึ่งร้อยอัน นะครับผม อันนี้มันก็มามานานแล้วแหละ มาตั้งแต่น่าจะเซิร์ฟเปิดเลยนะฮะ แต่ว่า ผมก็เพิ่งรู้ เออ ผมก็ไปใช้เวลาหามา เออ ไปตีหามานะผม อ่ะ ก็ขายร้อยเก้าเก้าใช่ไหมอ่ะ มาดูกันว่าเอามาทำอะไรครับผม เดี๋ยวออกมาขวาครับผม เมื่อกี้ผมอันนี้ละ ไอตัวโจรอะผมทำไปแล้ว เออ ผมก็ลืมว่าผมเคยทำไปแล้ว ทำไปตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ อ่ะ แล้วก็มาคุยกับคนนี้ อ่ะ ให้เราคุยกับเขานะครับผม อ่ะ ให้เราเลือกคำว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะ โอเค ปึ๊บปึ๊บมัน drop จากโบลิ่ง อ่ะ ข้อเสนอแนะปึ๊บ โอเค แน่นอน โอเคครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ quest มันจะขึ้นนะครับผม เนี่ย ให้เราหาอ่า Jellopy หนึ่งร้อยอันครับผม พอเราหาครบก็ให้กลับมาคุยกับเขาอีกรอบนึง อ่ะ ปึ๊บ แน่นอน ปึ๊บ อ่ะ เราจะได้อันนี้มานะครับผม อันนี้ ไอ้ Battle Manual นะครับ ห้า อันนะครับผม ห้า เล่มสำหรับ Jellopy หนึ่งร้อยอันนะครับผม ต่อหนึ่งตัวละครนะ อ่า รับได้ต่อหนึ่งตัวละครครับผม คือเป็นเอ่อ ไอเทมที่ดีนะครับผมไว้คูณเวลนะครับผม อ่า ก็เป็นคลิปสั้นๆครับผม ก็แนะนำการเผื่อผู้เล่นใหม่ อ่า ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่เล่นนานแล้วแต่ไม่รู้นะครับผม อ่า ก็ พอแค่นี้ก่อนครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ